สวัสดีครับนักกีตาร์มือใหม่ทุกคนนะครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะครับ พบกันวันนี้ผมจะนำเรื่องราวของการนำโน้ตนอกสเกลมาใช้งานนะฮะจะเอาเรื่องของทฤษฎีแล้วก็ผสมการปฏิบัตินะนักกีตาร์มือใหม่อาจจะต้องเตรียมรับความปวดหัวไว้ก่อนแล้วกันนะครับกับเรื่องราวที่นำเสนอกันฟังในวันนี้ <coughs> โน้ตนอกสเกลแน่นอนนะครับว่ามันก็เป็นโน้ตที่อาจจะต้องมีความระมัดระวังในการใช้พอสมควรคนที่อาจจะยังไม่ชำนาญในส่วนของการคิดเมโลดี้เพลง หรือยังไม่ชำนาญในส่วนของตำแหน่ง position ต่างๆในเรื่องของสเกลเนี่ย บางทีเอามาใช้ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะพลาดได้นะฮะจากที่ว่าจะสร้างสีสันจะเติมความน่าสนใจเนี่ยมันอาจจะทำให้เราออกทะเลทำให้เราทางนิ้วของเราเนี่ยหลงทางไปดังนั้นก็ศึกษากันไว้ก่อนนะครับโดยข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆผมตรงนี้น่าจะช่วยนักกีตาร์มือใหม่ที่อาจจะลองอยากจะได้ทำนองหรือว่าสำเนียงที่มันแปลงๆออกไปด้วยเจ้าโน้ตนอกสเกลนี้ผมจะสาธิตใน A นะครับสเกล A A major ซึ่งผมอาจจะเล่นในหลักๆอยู่ตรงนี้ A A ตรงนี้ นะครับมันก็อยู่ใน fret ที่ 9 ถึง fret ที่ 12 จะเคลื่อนไหวประมาณนี้นะฮะ <coughs> แล้วก็ถ้าเราเอาตามลำดับขั้นนะฮะว่าเสียงเนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนว่าใน A major มันมีเสียงอะไรบ้างใช่ไหมก็มี A มี B มี C sharp มี D E F sharp G sharp 7 ตัวเนี่ย มันก็อยู่ตรงไหนทุกคนก็น่าจะทราบน่าจะรู้แล้วล่ะถ้าเกิดว่าไล่สเกลนี้ได้ใช่ไหมฮะมันก็จะ คร่าวๆประมาณนี้ใช่ไหมแต่โน้ตนอกสเกลที่ว่ามาเนี่ยผมจะเอามาใช้2ตัวครับ ก็คือโน้ต G ตัวแรกแล้วก็โน้ต C แน่นอน G กับ C ไม่ได้อยู่ ในสเกล A major นะฮะทุกคนแค่เห็นตรงนี้ก็เริ่มที่งงๆแล้วอาจจะเอามาใช้ตรงไหนอย่างไรบ้างนะ จริงๆมันก็เหมือนผงชูรสแหละ <laughs> ใส่มากก็รสชาติเลี่ยนไปนะฮะเติมนิดเติมหน่อยมันก็จะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นผมมักจะเปรียบเรื่องของโน้ตนอกสเกลมาประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไล่ทำนองนะไล่ทางนิ้วเมโลดี้ถ้าเกิดยังไม่ได้นำเจ้า G กับ C มาใส่เนี่ยมันก็จะออกมา เป็นประมาณนี้มันจะฟังดูง่ายนะฟังดูปุ๊บรู้เลยว่าเป็น A major ไม่มีโน้ตอื่นปน คร่าวๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใส่แล้วมันจะออกมาประมาณไหนเดี๋ยวผมจะเล่นกับ sound นะครับผมได้ทำ loop ของ sound ไว้นะฮะเป็น A มันก็จะเล่นประมาณนี้ ลองฟังดูนะครับผมจะไหลสดๆให้ดู ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมฮะ สังเกตดูว่าจะมีสำเนียงที่แปลกไปอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย เพราะว่าแค่ใส่ G กับใส่ C เข้าไปเนี่ย ถ้าฟังกับเสียงดนตรีเสียงคอร์ดไปเมื่อกี้นะอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวถ้าลองเล่นเพียวๆออกมาจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยอันนี้ G อยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ย ก็คือสาย2เฟรตที่8เนี่ย เห็นไหม เนี่ยลูดจาก G มา A แล้วก็ C จะอยู่ตรงนี้ ก็คือ C ผมก็ใช้วิธีเล่นต่อเนื่องกันกับ B อย่างนี้ เนี่ยอันนี้ก็คือ G นะฮะก็มา A อย่างนี้ เห็นไหมแล้วก็มี G มาอยู่สาย1เฟสที่15เห็นไหมฮะมันก็จะดูเหมือนแปลงๆนะครับมันจะดูเหมือนแปลงๆแต่มันก็ผมเข้าใจนะครับว่า ด้วยความที่ถ้าเกิดว่าเราเคยแต่เล่นในสเกลล้วนๆเลยเนี่ยไม่เคยเอาโน้ตนอกสเกลมาใส่เลยเวลาเราแจมหรือว่า improvise หรือว่าคิดทางนิ้วทางเมโลดี้ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงดังนั้นผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองใส่น้อยๆอย่าไปใส่เยอะนะฮะคือต่อให้คนที่อาจจะเล่นได้แบบว่า มีฝีมือขึ้นมาระดับหนึ่งนั้นเขาก็ยังใส่กันไม่เยอะนะครับผมสังเกตดูอันนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แนวเพลงที่มันเฉพาะทางจริงๆเนี่ยเขาจะใส่น้อยเพราะถ้าใส่เยอะไปมันก็จะดูฟังดูเครียดเกินไปนะฮะทุกคนใส่ก็สมมุติว่าเราอาจจะเล่นอยู่ห้องนึงเนี่ยเราอาจจะใส่สัก2ครั้งก็ได้ จะเป็นในจังหวะไหนก็ได้ให้เลือกดูนะครับใน1 2 3 4เนี่ยนะครับ1ห้อง4จังหวะเนี่ยเลือกใส่สักครั้งหนึ่งก่อนก็ได้ อาจจะเอาเป็นสมมติว่าถ้าเราเล่น8ตัวอย่างเงี้ยเราก็ใส่ สักตัวที่3หรือตัวที่7ก็แล้วแต่นะฮะหรือถ้ากลัวหลงจริงๆเนี่ย ก็คือให้ใส่ตัวรองสุดท้ายก็คือพอเล่นมันปุ๊บแล้วก็เอามาใส่เป็นโน้ตของคอร์ดนั้น นะครับเอามาใส่เป็นเสียงหลักอย่างเช่นว่า A อย่างเงี้ย คือจะเอามาใส่ปุ๊บก็เอาใส่ตัวสุดท้ายคือเอา G มาใส่ปุ๊บเนี่ย พอจังหวะจะจบหรือว่าจังหวะจะลงห้องลงคอร์ดเนี่ยก็ถลายปุ๊บแล้วก็ ตึงอ่ะตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าจะเป็น C เงี้ย แล้วก็ เนี่ยกันหลงนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะลองดูให้ดูอีกสักรอบนึง เห็นไหมผมจะใส่ G ตรงเนี้ย เนี่ยผมจะลูดมาคือผมกลัวผมหลงไง <laughs> ก็คือพอมันจะลงปุ๊บเนี่ยพอกำลังจะแบบว่าจะหมดห้องนะฮะในโน้ตตัวที่7จะไป8เนี่ย ผมก็จะปึ้งมาตรงนี้เลยนะฮะอันนี้ก็คือ G อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอา C มาใส่แทน G ดูบ้าง เห็นไหมฮะผมก็จะเอา C เนี่ย มาใส่เชื่อมกับ B เพื่อจะได้ไม่หลงนะฮะ แล้วก็มาจบที่ A เนี่ย เห็นไหม <laughs> มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งสีสันนะครับผมไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองมองที่ไปว่า จริงๆสเกลต่างๆมันสามารถที่จะพลิกแพลงได้หมดนะฮะไม่อยากจะให้ทุกคนคิดว่าพอเล่นเป็น A ปุ๊บเราก็คงจะตันอยู่ตรงนั้นเราก็คงจะไม่มีสิทธิ์นำโน้ตหรือว่านำอะไรที่มันแตกต่างกันนี่มาผสมปนเปนะฮะผมย้ำนะครับว่าวิธีนี้มันไม่ใช่วิธีมั่วนะฮะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะมองว่าเอ้าคุณเล่นสเกลไหนคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาโน้ตนอกสเกลมาใช้งานมัน คำว่าดนตรีเนี่ยมันพลิกแพลงได้หมดแหละนะฮะแต่ก็แน่นอนนะฮะว่ามันเป็นเหมือนกฎที่เราพยายามแหกมันแต่ผมขอร้องอย่างหนึ่งฮะ ก็คือก่อนที่จะไปแหกกฎเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้กฎให้ได้ซะก่อนที่ผมสามารถที่จะเอาโน้ตนอกสเกลพวกนี้มาใส่ได้นะครับอาจ จะฟังให้ก็ดูเนียนดีนั่นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆเนี่ยผม ก็เชี่ยวชาญใน A หมายถึงว่าณในคลิปนี้นะผมก็รู้ว่า ผมเล่นในบล็อกเนี้ยผมไม่ได้เล่นไปไหนไกล นะครับอย่างเงี้ย มันก็อยู่อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยผมก็แค่ออกนอกเส้นทางนิดนึงก็คือ เนี่ยผมก็เอา G มาใส่ตรงเนี้ยเนี่ย อันนี้ก็คือในเส้นทาง เริ่มออกนอกเส้นทาง เห็นไหมเนี่ย แล้วก็กลับมา ออกนอกเส้นทาง เห็นไหม เนี่ยมันก็จะ C C มันก็จะพาผมออกนอกเส้นทางแต่มันก็ไม่ไปไหนไกลฮะมันก็อยู่ตรงนี้ผมก็แค่เลื่อนนิ้วมาตรงนี้แล้วผมก็กลับมากลับบ้านได้ถูกแล้วไม่หลงหรือ G เงี้ยผมมาเพื่อผมก็เลื่อนลงมาก็เจอ A แล้ว นะครับผมอาจจะไม่ได้ว่าเล่นให้มันหวือหวาโดยการใส่โน้ตที่มันมีระดับความห่างของเสียงเยอะเกินนั่นคือวิธีการ save ที่ดีนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเป็นการนำโน้ตนอกสเกลมาใช้เนี่ยมันยิ่งจะทำให้เราหลงนะ <laughs> ทุกคนอ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมจะ สดๆให้ดูอีกสักรอบนะฮะทุกคนไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมผมเล่นกี่รอบเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าแบบฝึกหัดสดๆผมไม่ได้ว่าเขียนโน้ตเขียนอะไรเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับผมก็จะเล่นไหลไปแบบ improvise เนาะอ่ะทิ้งท้ายด้วยลูกโซโล่ใน A major ที่เอาโน้ตนอกสเกลคือ G กับ C มาใช้ครับ โอเคฮะทุกคน